สรุปตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว 2025 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล Official ท็อตแนมฮอตสเปอร์ดึงอันโตนินคินสกี้โกดาวรุ่งชาวเช็กมาร่วมทีม หลังจ่ายให้กับสลาเวียปรากกว่า 10 ล้านปอนด์หรือประมาณ 430 ล้านบาท พร้อมกับเซ็นสัญญายาวถึงปี 2031 และจะได้สวมเสื้อหมายเลข 31 Official อิปสวิชประกาศคว้าตัวเบนกอดฟรีกองหลังทีมชาติอังกฤษของสโมสรอาตาลันตามาเสริมทัพเรียบร้อยแล้ว ภายใต้สัญญายืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลทุ่มสุดตัวรั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษให้อยู่กับทีมต่อไป ด้วยการมอบสัญญาใหม่มูลค่ากว่า 78 ล้านปอนด์ในระยะเวลา 5 ปี ซึ่งเฉลี่ยแล้วประมาณสัปดาห์ละ 300,000 ปอนด์หรือราว 13.2 ล้านบาท โดยหวังบรรลุข้อตกลงกันให้ได้ภายในเร็ววันนี้ เดอะมิเรอร์ อนาคตของดาร์วิน นูนเยสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยยังคงไม่มีความแน่นอน หลังมีรายงานว่าลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยนักเตะหากได้รับข้อเสนอจำนวนเงินระหว่าง 50-60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,200-2,640 ล้านบาท ฟุตบอลอินไซเดอร์ เรอัลเบติสพร้อมยื่นข้อเสนอให้กับหงแดงพิจารณาในการคว้าตัวสเตฟานไบเซติชซึ่งตอนนี้ถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวให้กับเรดบูลซาบวกเดลี่เมล หงแดงแสดงความสนใจอยากได้ตัวเอเลียตแอนเดอร์สันกองกลางของนอตติงแฮมฟอเรสต์และได้ส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มของนักเตะตลอด 6 เกมที่ผ่านมาเดอะซัน ซนฮึงมินกัปตันทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นหนึ่งใน4รายชื่อที่บาร์เซโลนาสนใจคว้าตัวมาร่วมทัพแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์นี้หลังสโมสรมีปัญหาด้านการเงินอย่างหนักจนไม่สามารถซื้อผู้เล่นใหม่มาเสริมทัพได้เอลนาซิอองนาน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนแก้ปัญหาตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วยการดึงเบนชิเวลมาจากเชลซีหลังนักเตะแทบหมดอนาคตกับทัพสิงห์ตัวน้ำมันครามนับตั้งแต่ที่เอนโซมาเรสกาเข้ามาคุมบังเหียนเดอะมิเรอร์ กรณีของมาคัส แรชฟอร์ดยังคงไม่รู้อนาคตว่าจะเป็นอย่างไรล่าสุดนักเตะแสดงความสนใจอยากย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาแต่โอกาสก็ยากหน่อยเพราะปีศาจแดงต้องการค่าตัว 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,760 ล้านบาทเดลี่เมล แมนเชสเตอร์ซิตี้พยายามจะเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่มีปัญหาการบาดเจ็บด้วยการสัญญากับอับดูโคเดอร์คูซานอฟกองหลังในวัย 20 ปีของสโมสรลองส์ฟาบริซิโอโรมาโน ขณะเดียวกันเรือใบสีฟ้ากำลังจับตาสถานการณ์ของดานิโอโมตัวรุกทีมชาติสเปนของบาร์เซโลนาอย่างใกล้ชิดและหวังจะดึงนักเตะมาร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้ฟุตบอลอินไซเดอร์ แฟรงค์แลมพาร์ดนายใหญ่ของโคเวนทรีซิตี้อยากได้ตัวร็อบโฮลดิ้งอดีตแนวรับของอาร์เซนอลซึ่งปัจจุบันเล่นให้กับคริสตัลพาเลสมาเสริมแกร่งโดยหวังจะยืมตัวมาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้เดอะมิเรอร์ เอนโซ มิรอสกองกลางฟอร์มแรงของฟาวเอเบสซุตการ์ดได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในอังกฤษทั้งไอปืนใหญ่อาร์เซนอลหงส์แดงลิเวอร์พูลและไก่ทองท็อตแนมฮอตสเปอร์คอร์ตออฟไซด์ วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สตกลงสัญญาปากเปล่ากับมาเตอุส กุนยากองหน้าตัวเก่งของทีมในการขยายสัญญาฉบับใหม่ได้แล้วซึ่งคาดว่าการจรดปากกาสัญญาอย่างเป็นทางการจะมีขึ้นในสัปดาห์นี้ Diario As หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบนช anel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม